โอ้โห เพื่อนๆ ตอนนี้ Bitcoin นะฮะลงมาต่ำกว่า 60,000 เมื่อคืนนี้นะครับนะเกิดอะไรขึ้น มีเรื่องอะไรที่เราต้องรู้ คิดว่าคลิปวิดีโอนี้จะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์ ก่อนที่ไปดูกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ภาพตลาดโดยรวมสักหน่อยนะครับนะก็ถือว่าเริ่มมีเขียวๆกันบ้างสำหรับตลาดคริปโต altcoin นะครับแต่เมื่อคืนนี้นี่คือ Bitcoin นี่คือลงมาใช้ได้เลยนะเพื่อนๆลงมาราวๆสัก59,000นะแวบๆนะ58,900 ด้วยซ้ำนะครับนะสำหรับเมื่อคืนนี้ช่วงประมาณสักตีหนึ่งตีสองราวๆนั้นเนาะตอนนี้เริ่มที่จะ recovery กลับมานะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าราคา Bitcoin จะกลับขึ้นไปได้หรือไม่ แต่ถ้าเราดู time frame day เนี่ย Sto ก็ยังยก low อยู่นะครับนะคือยังไม่ได้แย่อะไรสำหรับ time frame day นะแต่ถ้าเราดู4ชั่วโมงนี่คือหลุด low ไปเรียบร้อยนะครับนะเรียกว่าทำ low ใหม่ 4 ชั่วโมงทำ low ใหม่ แต่ข้อดีของ 4 ชั่วโมงก็คือเกิด bullish divergence ไม่ใช่ divergence นะครับนะเรียกได้ว่าราคาทำ low แต่ RSI ยก low แล้วในตอนนี้เกิด bullish divergence นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดู แต่ถ้าเราดู time frame ระดับ day เนี่ยตอนนี้ยังโอเคอยู่นะ คือย่อยก low อยู่ในตอนนี้นะครับก็คือมันยังมองว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่ ก็หวังว่าจะขึ้นกันได้จริงๆ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่เรื่องนี้กันก่อนนะครับในเรื่องของตัวเลข CPI นะครับเงินเฟ้อสหรัฐ year on year ออกมาใช้ได้นะเพื่อน 2.4% ต่ำกว่าครั้งที่แล้วที่ 2.5 นะครับแต่ก็โอเคเหนือกว่าที่คาดการณ์ตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อน่าจะลงมาถึง 2.3 นะครับแต่ก็โอเค มากกว่าที่คาดการณ์แต่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับนะเพราะว่าเราลงมาจาก 9.1 นะเพื่อนๆตอนนี้ 2.4 แล้วคือมันแบบใช้ได้แล้วนะลุงเจริญบอกว่าอยากจะได้เลข 2 นะฮะตอนนี้เข้าใกล้เลข 2 มากๆแล้วนะครับนะก็เลยได้ส่งผลให้ dump หรือเปล่านะครับเรียกได้ว่าพอมีตัวเลขที่ดี คนก็เลยมาว่าเฮ้ยแบบนี้เฟดจะไม่ได้ลดดอกเบี้ยอะไรมากมายแล้วละมั้งนะครับนะอันนี้ก็ต้องไปว่ากันติดแต่ที่แน่ๆถ้าเราดู DXY คือยัง แข็งๆอยู่นะครับถ้าเราดูนะมันก็เบรกขึ้นมายังหล่อๆอยู่เลยในตอนนี้ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้ก็เลยได้ส่งผลให้ DXY นะครับนะก็ยังแข็งอยู่นะครับนะแล้วก็พอ DXY พัมเราก็รู้ว่า Bitcoin มันจะสวนทางนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอดูนะว่า DXY มันขึ้นมาแบบนี้แล้วมันกำลังจะลงหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าลงหรือว่าขึ้นรอบนี้มันไม่ได้ขึ้นจริงแล้วลงต่อแบบนี้ ตอนนี้แหละนะฮะอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ Bitcoin หรือไม่ อันนี้ต้องจ้องๆกันให้ดีนะครับเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้ time frame ระดับ week ของ DXY เนี่ยมันแดงอยู่นะเพื่อนๆหรือว่ามันยังต่ำศูนย์อยู่ในเรื่องของ MACD นะครับนะก็หวังว่ามันจะขึ้นไม่จริงแล้วลงมาแบบนี้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ Bitcoin น่าจะทะลุ all time high ได้นะครับนะเพราะว่าถ้าเราดูนะ DXY เนี่ยขึ้นมาแล้วราวๆ10 วันติดต่อกันนะเพื่อนๆบ้ามากเลยนะครับนะเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะลงหรือเปล่านะครับแต่ที่ถ้าเราดู MACD ระดับ Day ตอนนี้เริ่มมีการบีบตัวมาแล้ว 2 วันนะครับนะถ้ามันเริ่มบีบตัวไปมากกว่านี้แหมนะฮะก็หวังว่านะสายกระทิงน่าจะชื่นชอบคลิปนี้นะฮะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งสิ่งนะครับนะที่อาจจะส่งผลให้มีการ dump ลงมาเมื่อคืนนี้นะครับนะลงมาถึง 58,900ราวๆนั้นนะครับนะส่วนหนึ่งก็คงจะหนีไปไม่พ้นในเรื่องของการทำให้สาย long โดนกันไปอ่วมๆนะครับนะเรียกได้ว่าปิด long กันไปในช่วงก่อนอันนี้ที่ 61,000 แล้วนะฮะยังจะลงมาปิด long ในช่วง 59,000 58,000ซะอีกนะครับนะก็ลงมาล้างเรียบร้อยนะครับนะสำหรับ time frame 3 day แต่ถ้าเราดูช่วงเวลาระดับ 3 เดือนเนี่ยถือว่าโอเคแหละมันจะมีต่ำกว่านั้นนะคือ 48,000นะครับคือคนเนี่ยถ้าราคาลงมาถึง 48,000เนี่ยควรจะโดนล้างเยอะมากๆนะครับซึ่งเราก็ต้องรอดูนะว่ามันจะลงไปถึงขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับแต่ที่เนี่ยถ้ามันจะลงมาตรงนี้ผมว่า ไปล้างด้านบนก่อนดีกว่าไหมนะครับนะด้านบนเนี่ยหนาแน่นมากๆนะเพื่อนๆถ้าเราดูนะครับราคาประมาณสัก 66,000 เนี่ยควรจะโดน liquidate หนักมากๆ heat หนักมากๆในช่วงนี้นะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะขึ้นไปปิด short หรือเปล่านะครับในนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะฮะทีนี้จะไปดูสาเหตุหนึ่งนะครับที่มีการ dump ลงมาเมื่อคืนนี้จริงๆเราไม่รู้นะว่าเป็นเพราะอะไรในความคิดของคนที่ทางสหรัฐนะครับแต่ที่แน่ premium gap เนี่ยตอนนี้มันต่ำมากๆนะครับเพื่อนๆนะหรือว่ามันติดลบหนักมากๆแล้วตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาเลยนะครับนะ Coinbase Premium ติดลบหนักกว่าเดิมเสียอีกนะหนักกว่าช่วงต้นเดือนตุลาเสียอีกนะครับมันหมายความว่าคนที่ทางสหรัฐใน Exchange Coinbase เนี่ยเทกันอยู่อย่างหนักในตอนนี้นะครับนะไม่รู้ว่าคนสหรัฐมองกันยังไงนะครับแต่เทใช้ได้เลยในณขณะนี้แต่ถ้าเราดูกระเป๋าของ Silk Road นะครับก็ยังไม่ได้มีการเทขายอะไรแบบที่หลายๆคนกลัวนะเงินที่ ยึดมาเนี่ยยังไม่ได้เทขายอะไรแต่อย่างใดนะครับแต่ก็เป็นแค่รายย่อยต่างๆเทกันอยู่ในตอนนี้นะฮะที่ทาง Coinbase รวมถึงถ้าเราดู ETF นะครับวันที่ 10 หรือว่าเมื่อวานนี้นะฮะก็ตัวเลขจากทาง BlackRock ยังไม่ได้เปิดออกมานะฮะแต่ก็มีการเทขายเราสัก70 ล้านเหรียญนะครับก็ยังมีแรงเทอยู่ 3 วันติดต่อกันแล้วในตอนนี้นะครับแหมนะตอนแรกนึกว่า กลับมาซื้อแล้วจะไปยาวๆนะครับเทอีก3วันเพื่อนๆเดี๋ยวต้องรอดูนะว่า3วันครั้งนี้วันที่ 4 จะเทต่อหรือเปล่านะครับนะแต่รอบที่แล้วเทมา3วันติดต่อกันนะรอบที่แล้วตอนวันที่1ตุลานะฮะ1 2 3เทมาเนาะแล้ววันที่4ก็พัมเลยนะครับซึ่งถ้าเราดู ในเรื่องของค่าเฉลี่ยแล้วกัน อันนี้ข้อมูลจากทางคุณอิริคาวนะครับนะค่าเฉลี่ยในเดือนตุลาเนี่ยเฉลี่ยตั้งแต่ตอนปี2011เลยนะเพื่อนๆหลุมอยู่ตรงไหนหลายคนสงสัยพี่เข้ม Uptober เมื่อไหร่จะมานะฮะหลุมอยู่ตรงไหนวะพี่เข้มนะฮะ โอเคถ้าเราดูข้อมูลนี้นะครับจะสังเกตได้เลยว่าค่าเฉลี่ยแล้วกันหลุมในเดือนตุลาเนี่ยเฉลี่ยประมาณสัก 9.8 วันนะครับคือโอเคละแต่ละปีบางปีก็ วันที่19วันที่26ต้นเดือนวันที่11วันที่23แต่คือเฉลี่ยเนี่ยนะฮะ 9.8 วันเท่านั้นนะครับหรือว่าประมาณสักวันที่10หรือว่าประมาณช่วงนี้นะครับนะมันควรที่จะหยุดเทแล้วหรือเปล่านะครับนะนี่ก็ต้องไปว่ากันนะครับหรือถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆไม่แน่ราคา Bitcoin ที่ลงมา เรียกได้ว่ายังไงดีนะครับทำให้คนตกใจขอไป 59,000 เนี่ยจบแล้วหรือเปล่านะครับนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับนะหรือว่าการ ทำโลใหม่ตรงนี้นะครับนะทำให้คน stop loss cut loss ออกไปก่อน จะได้พัมหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องจ้องกันให้ดีรวมถึงถ้าเราดูนะครับเดือน October ที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ bull run ในหลายๆรอบเนี่ย มักจะมี October Trap อยู่แล้วนะครับถ้าเราดูตอนปี 2021 ก็มี October Trap เห็นปะลงก่อนเลยนะตุ้มแล้วค่อยขึ้นนะฮะ ตอนปี 2024 October Trap ลงตุ้มแล้วก็พัม นะครับนะตอนนี้ล่ะ October Trap ตุ้ม พัมหรือเปล่านะครับนะถ้ามันจะพัมผมคงจะไม่แปลกใจอะไรนะครับเพราะว่ามันทำให้คนขายหรือว่าถอดใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอแจ้งข่าวนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบในการเทรดอยู่แล้วนะครับแล้วก็เคยใช้งาน DeFi อยู่แล้วนะครับสามารถที่จะไป Connect กับทาง AEVO ได้นะครับนะแล้วก็เข้าไป กดไลค์ที่ทาง X หรือว่าทาง Twitter นะครับรวมถึงเข้ากลุ่ม Telegram AEVO กันแค่นี้เองนะครับแล้วก็กรอกตัว address ของคุณใน Google Form นะครับคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นที่จะได้ AirDrop 10 USDT นะครับอันนี้ง่ายๆมากเลยนะครับนะใครที่ใช้ DeFi อยู่แล้วก็ลองเข้าไปทำอีเวนต์นี้กันได้นะครับแต่ถ้าใครที่เป็นมือใหม่ไม่เคยใช้งาน DeFi ผมว่าควรศึกษาให้ดีนะครับซึ่งขั้นตอนต่างๆผมทำคลิปสอนเอาไว้แล้วนะครับแต่ถ้าใครใช้ DeFi Swap เป็นอยู่แล้วลองเข้าไปกันได้นะครับนะจะได้ AirDrop 10 ดอลลาร์นะครับจำกัดจำนวนนะครับก็หมดแล้วหมดเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า AEVO เนี่ยก็เป็น Decentralized Exchange นะครับที่เป็น Derivative หรือว่า Trade Future นั่นแหละที่เป็นโลก DeFi บน Layer 2 อย่าง OP หรือว่า Arbitrum หรือว่า Chainbase นะครับนะซึ่งก็ back โดย Coinbase นะครับนะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ